ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้มีโอกาสมาร่วมนมัสการพระเจ้าในวันนี้ ดูไม่ว่าท่านจะนมัสการพระเจ้าอยู่ที่ใด ขอพระเจ้าโปรดเมตตาประทาน พื้นที่ที่ปลอดภัยแก่ทุกท่าน เรื่องราวของสวนเกเสมเนถูกกล่าวไว้ในพระกิตติคุณทั้งสี่เล่ม ในมาระโกและมัทธิวเรียกสถานที่นี้ว่าสวนเกเสมนี ในลูกาใช้คำว่าภูเขามะกอกเทศ ส่วนในยอห์นกล่าวเพียงสั้นๆว่าสวนแห่งหนึ่ง พระเยซูและเหล่าสาวกไปที่แห่งนี้หลังจากที่พระองค์ได้เสวยปัสกา แต่งตั้งพิธีมหาสนิท รวมถึงการล้างเท้าให้เหล่าสาวก โดยพระองค์ใช้สวนแห่งนี้เป็นที่อธิษฐานเตรียมตัวก่อนที่พระองค์จะถูกทรยศและถูกจับกุม นักวิชาการคาดว่าสวนแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตร และพระเยซูเหล่าสาวกเข้าไปในเวลาประมาณเที่ยงคืน และอธิษฐานถึงประมาณตีสี่ตอนเช้า วันนี้ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้แบ่งปันในหัวข้อพื้นที่ปลอดภัยหรือ เซฟโซน และข้าพเจ้าคิดว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ตอนนี้นั้นเหมาะสม กับหัวข้อนี้อย่างยิ่ง โดยวันนี้ ข้าพเจ้าจะขอแบ่งปันโดยใช้สูตร สามมิติ ห้าประเภท และสองพฤติการ สาม ห้า สอง นะครับ ขออนุญาตไม่ไม่ไม่ขึ้นจอนะครับ เริ่มแรกนะครับ เรื่องราวของสามมิติของ Safe Zone นะครับ ก่อนอื่นๆนะครับ อาจจะขอเชิญชวนทุกท่านมา ทำความเข้าใจกับคำว่า Safe Zone ซะก่อน ทุกท่านอาจจะพอคุ้นเคยกับคำว่าโซนใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า Clean Zone ผู้คนที่ทำงานในสายการแพทย์ สายโรงพยาบาล สายอุตสาหกรรมจะรู้ว่าหมายถึงพื้นที่สะอาด พื้นที่ปลอดเชื้อ หลายๆท่านที่ชอบเดินทาง น่าจะคุ้นเคยกับคำว่า Time Zone นะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ของโลกนั้นมีเขตเวลาที่แตกต่างกัน หากเราเดินทางไปยังพื้นที่ไกลๆ เราต้องคอยเปลี่ยนเวลาของเรา อันสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายคือคำว่า friend zone ท่านที่เป็นวัยรุ่นหน่อยอาจจะรู้จักคำนี้ เพราะหมายถึงสารภาพของคนที่ไม่ใช่แฟน จากสามตัวอย่างข้างต้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าทั้งสามโซนนั้นมีตัวแบ่ง ที่ไม่เหมือนกัน มีตัวกำหนดการแบ่งโซนที่แตกต่างกัน อย่างแรกนะครับ คือพื้นที่ทางกายภาพ อย่างที่สอง ขอบเขตของเวลา และอย่างที่สามคือกลุ่มคนที่อยู่ด้วย ในพระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูนั้นได้เข้าไปใน safe zone ของพระองค์ คือสวนเกทเสมนีเพื่ออธิษฐาน โดยในสวนนั้นคือสถานที่คือสวนนั้น ช่วงเวลาคือเที่ยงคืนถึงตีสี่ ผู้คนคือเหล่าสาวก แต่เมื่อมีปัจจัยปัจจัยหนึ่งเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่นเวลาถึงรุ่งสาง หรือมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามา ซึ่งก็คือยูดาสและเหล่าทหาร สถานที่เดิมซึ่งเคยปลอดภัยนั้น ก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ฉะนั้น safe zone จึงจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัย ที่ที่เคยปลอดภัยของเราอย่างเช่นที่บ้านโรงเรียน สักวันหนึ่งเราก็ต้องจากไป ระยะเวลาก็เช่นกัน เวลาที่สงบสุขที่ปลอดโปร่งของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามชีวิตของเรา ในบางช่วงเราอธิษฐานกับพระเจ้าช่วงเช้า แต่ในบางช่วงนั้นการเฝ้าเดี่ยวยามค่ำคืนนั้นก็สงบกว่า ผู้คนก็เช่นกัน ผู้คนซึ่งเคยรักซึ่งเคยอยู่ด้วยกัน ก็มีวันเปลี่ยนแปลงไปได้ safe zone ไม่ใช่สถานที่ช่วงเวลาหรือผู้คนที่ที่ตายตัว เราต้องค่อยๆหา safe zone ของเราไปเรื่อยๆ ตามชีวิตของเรา จงอย่ายึดติดกับ safe zone เพราะว่าบางครั้งพระเจ้าก็ให้เราก้าวออกไปยังที่อื่น และอนุญาตให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพื่อเราจะเป็นพระพรแก่คนอื่นต่อไป ยกตัวอย่างของโยเซฟที่ต้องระหกระเหินออกจากบ้าน ตลอดจนเปลี่ยนที่ทำงานอยู่หลายครั้ง เมื่อเรารู้ว่านิยามของ safe zone คืออะไรแล้วนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวเราเองอยู่ใน safe zone หรือเปล่า หากจะรู้จักความปลอดภัย เราต้องเข้าใจถึงอันตรายด้วย การล่วงละเมิดตามหลักของสหประชาชาติมีทั้งหมดอยู่ ห้า ประเภทครับ ท่านที่เป็นครูหรืออยู่สายการศึกษานั้น อาจจะคุ้นเคยกับการอบรมเรื่องการคุ้มครองเด็กและผู้เยาว์ โดยประเภทของการล่วงละเมิดนั้นสามารถแบ่งเป็น ห้า ประเภทใหญ่ๆครับ ประเภทที่หนึ่งคือทางร่างกาย คือการทำร้ายร่างกายโดยตั้งใจ รวมถึงการกักขังหน่วงเหนี่ยว การบังคับให้เสพสิ่งที่เป็นอันตรายกับร่างกาย เช่นยาเสพติดหรือเครื่องดื่มมึนเมา ประเภทที่สองคือการล่วงละเมิดทางเพศ คือการบังคับข่มขู่ยั่วยุให้เข้าร่วมในกิจกรรมทางเพศ โดยเหยื่อรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม อันที่สามครับคือการล่วงละเมิดโดยการละทิ้งการทอดทิ้ง คือการละเลยหรือการกีดกั้นไม่ให้เข้าถึงปัจจัยพื้นฐานของชีวิตเช่นอาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยหรือการรักษา อันดับที่สี่คือการล่วงละเมิดทางจิตใจ คือการทำร้ายอารมณ์อย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดความหวาดกลัว ความรู้สึกด้อยค่าและความอับอาย อย่างเช่นการประจานหรือการลงโทษในที่สาธารณะ อย่างที่ห้าครับคือทางจิตวิญญาณ คือการใช้อำนาจหรือความไว้วางใจนั้นบังคับควบคุมหรือบงการความเชื่อทางการศาสนาหรือทางการเมือง ซึ่งในข้อห้านี้นะครับ หลักสูตรปัจจุบันเขาตัดออกไปแล้ว แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมผมคิดว่าหัวข้อนี้ยังสำคัญอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกปัจจุบัน ที่ข้อเท็จจริง fact กับความคิดเห็นนั้นมีเส้นแบ่งที่บางมากๆ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ต่อไป เราจะรู้ว่าพระองค์นั้นถูกจับกุม และถูกทรมานถูกทำร้าย ทางร่างกายผ่านการโบยตี ทั้งจิตใจผ่านการประจานผ่านการที่เพื่อนของตนเองละทิ้ง การละทิ้ง การละการละเลยไม่ให้รับประทานอาหารไม่ให้พักผ่อน และทางจิตวิญญาณ คือการบังคับให้ยอมรับในสิ่งที่เป็นไม่เป็นจริง ต่อมานะครับ เมื่อเรารู้ถึงนิยามของ safe zone แล้ว เราเข้าใจในประเภทของการล่วงละเมิดแล้ว มาถึงที่สุดท้ายคือสองวิธีการป้องกัน สองวิธีการป้องกันนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการแบ่งปันวันนี้คือ เราต้องทำอย่างไร จึงจะปกป้องคนที่เรารัก จากตัวเราเอง ย้ำนะครับ เราต้องทำอย่างไร ที่จะปกป้องคนที่เรารักจากตัวของเราเอง เพราะว่าเราเพราะว่าคนที่ทำร้ายกันได้เจ็บปวดที่สุด คือคนใกล้ตัวนั่นเอง ทุกคนย่อมเป็นพระเอก เป็นผู้ถูกกระทำในเรื่องราวหรือมุมมองของตัวเอง และผู้ร้ายที่จริงแล้ว มักจะเป็นคนที่ไม่รู้ตัวว่ากำลังทำร้ายผู้อื่นอยู่ เรามักจะแสวงหา safe zone สถานที่เวลาและผู้คนที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจ แต่แท้จริงแล้วบ่อยครั้ง เรามักลืมไปว่า ตัวเราเองเป็นผู้ทำลาย safe zone ของผู้อื่น เป็นผู้บาดเจ็บที่พยายามบังคับให้ผู้อื่นเจ็บปวดไปพร้อมๆกับเรา อนุชนครับ ท่านเคยทำร้ายจิตใจของคนในครอบครัว ผ่านทางการแสดงอาการเบื่อหน่าย เมื่อผู้อาวุโสขอความช่วยเหลือด้านไอทีหรือไม่ ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ ท่านเคยละเลยการให้เวลาบุตรหลาน หรือทิ้งให้พวกเขาอยู่กับสื่อที่ไม่เหมาะสมกับช่วงวัยหรือไม่ หรือว่าเราต่างเคยพยายามให้อีกฝ่ายเห็นด้วยกับสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นความถูกต้อง จนทะเลาะกันหรือไม่ ผมเชื่อว่าเราทุกคนเคยพลาดพลั้ง ล่วงละเมิดหรือทำร้ายคนที่เข้ามาหาเรา ผมติดตามการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวละครในการ์ตูนเนี่ยสามารถสร้างหรือว่ากางอาณาเขตของตัวเองได้ โดยอาณาเขตที่ตัวละครแต่ตัวสร้างขึ้นมานี้จะมีลักษณะ รัศมี ระยะเวลา อิทธิพล หรือผู้ที่ถูกอนุญาตให้เข้าไปในอาณาเขตเนี่ยแตกต่างออกไปตามนิสัยของตัวละคร ในชีวิตจริงก็เหมือนกันครับ เราทุกคนสร้างอาณาเขตของตัวเองขึ้นมา อาณาเขตที่เราสร้างขึ้นมานั้น เราแสดงผ่านทางพฤติกรรม อารมณ์ ท่าที ตลอดจนการตอบสนองต่อผู้คนที่อยู่รอบตัวเรา พี่น้องที่รัก อาณาเขตที่ท่านกางอยู่ทุกวันนี้มีลักษณะอย่างไร เรากำลังเผชิญกับปัญหาหรือความขมขื่นบางอย่าง และกำลังกางอาณาเขตของเราออกอยู่ อาณาเขตนั้นเป็น safe zone หรือว่าเป็น toxic zone กับผู้คนรอบข้างของเรา จากพระคัมภีร์วันนี้บทก่อนหน้านั้น และบทต่อจากนั้นไป ข้าพเจ้าอ่านแล้วได้ข้อคิดถึงวิธีการที่ทำให้เราเป็น safe zone นั้นอยู่สองวิธี ข้อแรกนะครับ วิธีการแรกคือการเป็นผู้ฟังที่ดี การเป็นผู้ฟังที่ดี ความทุกข์ของใคร เขาเท่านั้นที่เข้าใจ ในสวนเกทเสมนี พระเยซูไม่ได้คาดหวังให้เหล่าสาวกมาพูดปลอบใจพระองค์ ผู้สวรรค์ก็ไม่ได้พูดอะไร เราไม่สามารถเข้าใจความทุกข์ของคนอื่นได้อย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแท้จริง สาวกไม่สามารถเข้าใจว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น พระเยซูต้องเจ็บปวดทรมานขนาดไหน เพราะเราแต่ละคนเผชิญกับปัญหาด้วยตัวเอง ประสบการณ์ของเราแต่ละคนนั้นทำให้เรามองเห็นปัญหานั้นแตกต่างกันออกไป บ่อยครั้งการพยายามพูด การพยายามอธิบายนั้นกลับกลายเป็นคำตัดสิน เช่นว่า ทำไมเรื่องแค่นี้เอง คิดมากไปหรือเปล่า เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง ก็ทำซะอย่างนี้ สิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้กับคนที่เป็นทุกข์ คือการพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา พร้อมที่จะรับฟังเขา ในยามที่เขาดิ่ง หรือยามที่เขาพยายามตะเกียกตะกายเอาตัวเองขึ้นมาจากความเจ็บปวดนั้น เพราะฉะนั้นนะครับพระที่รัก หากท่าน อยากจะเป็นเซฟโซน ท่านต้องพร้อมฟัง พร้อมในที่นี้คือ ร่างกายต้องพร้อม ท่านต้องไม่เหนื่อย ต้องไม่หิว ต้องไม่เครียด ท่านต้องมีพื้นที่ปลอดภัยอย่างน้อยทางกายภาพให้อยู่ด้วยกัน ท่านต้องมีระยะเวลาที่ไม่เร่งรีบ คอยฟัง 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 หรือที่เราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า การใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน แต่ด้วยชีวิตของเราที่เร่งรีบที่ด่วนทุกอย่าง instant หมดเลย เรามักจะลืมจัดเวลาคุณภาพให้กับคนที่เรารัก เราเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้า ท่านทั้งหลายควรจะมีเวลากับลูกหลานกับคนที่เรารักด้วยเช่นกัน อย่างที่สองนะครับ คือการให้อภัย ผู้ที่ทำร้ายหรือ abuser นั้น จริงๆแล้วมักจะเป็นผู้ที่โดนกระทำมาก่อน และหากเขาคนนั้นไม่สามารถถอนรากขมขื่นออกไปได้ ความเจ็บปวดที่อยู่ในใจก็จะงอกออกมาและทิ่มแทงผู้คนอยู่รอบข้าง อย่างไม่รู้ตัว บางครั้ง เราพยายามพิสูจน์ว่าคนคนนั้นรักเราจริงหรือไม่ รักเราจนต้องยอมเจ็บปวดไปกับเราหรือไม่ หากพระเยซูแค้นเคืองลูกศิษย์ชาวยิว ที่ละทิ้งพระองค์ หรือเหล่าคนต่างชาติที่ทำร้ายพระองค์ เราทุกคนคงมีโอกาสได้คืนดีกับพระเจ้าและมีโอกาสได้เข้าพระสวรรค์ การให้อภัยคือหัวใจสำคัญของการก้าวไปข้างหน้าการ move on เริ่มจากการให้อภัยการทิ้งอดีตก่อน การให้อภัยคือจุดเริ่มต้นของ safe zone ที่แท้จริง เรื่องราวที่พระเยซูได้พบกับเปโตรหลังจากการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์เป็นตัวอย่างที่ดีของ safe zone สถานที่ปลอดภัยกินข้าวจนอิ่ม มีเวลาพูดคุยกัน มีเวลาให้อภัยกัน ผมอยากจะขอแบ่งปันเรื่องราว ของบุคคลท่านหนึ่ง ชื่อว่าคอรีเทนบูม หลายท่านอาจจะรู้จักผู้หญิงคนนี้นะครับ คอรีเกิดเมื่อปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ในครอบครัวชาวดัช ซึ่งเป็นช่างนาฬิกา คอรีเป็นผู้หญิงที่เก่งมากครับเป็นผู้นำกลุ่มอนุชน และเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตเป็นช่างนาฬิกาหญิงคนแรกของประเทศเนเธอร์แลนด์ เธอมีชีวิตอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อสงครามมาถึงนั้น เคอรี่และครอบครัวเป็นผู้นำกระบวนการใต้ดินที่ช่วยเหลือชาวยิวจากการกวาดล้างของเหล่านาซี มีบันทึกไว้ว่าครอบครัวของเธอนั้นสามารถช่วยชีวิตชาวยิวได้มากกว่าแปดร้อยชีวิต แต่แล้ว พวกเธอก็โดนจับได้ ต่อมาครอบครัวของเธอ ได้ถูกเหล่านาซีจับกุม และส่งไปยังค่ายกักกันหลายแห่ง พ่อและน้องสาวของเธอ ต้องเสียชีวิตในค่าย โดยเจ็ดวัน เจ็ด เจ็ดวันภายหลัง จากที่น้องสาวของเธอเสียชีวิตนั้น เคอรี่ได้รับการปล่อยตัว ด้วยเหตุผลว่าเอกสารผิดพลาดไป แต่อีกหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่เธอโดนปล่อยตัวนั้น เพื่อนร่วมค่ายที่เป็นผู้หญิงของเธอทุกคน ต้องเสียชีวิตด้วยการรมควันพิษ หลังจากการสิ้นสุดของสงคราม เคอรี่ได้เดินทางไปยังเยอรมัน เพื่อทำภารกิจฟื้นฟู มีอยู่วันหนึ่ง มีชายคนหนึ่ง เดินทางมาพบเธอ เธอถามเขาว่า คุณจำผมได้ไหม เคอรี่มองหน้าเขา และจำได้ทันทีว่าผู้ชายคนที่ยืนอยู่ต่อหน้าเธอนั้น คือผู้คุม ทหารนาซี ผู้ซึ่งทรมานน้องเธอจนตาย อดีตทหารนายนี้ ได้กลับใจเป็นคริสเตียน และได้เดินทางมาหาเธอเพื่อขอการให้อภัย ในตอนนั้นจิตใจของเคอรีนั้นปะทุไปด้วยความโกรธแค้น เธอเกลียด เธอโกรธแค้นชายผู้นี้มาก ชายผู้ซึ่งทำร้ายน้องสาวจนเสียชีวิต เธอโกรธจนนิ่ง ทำอะไรไม่ถูก ได้เพียงแต่อธิษฐานในใจ เธอสารภาพกับพระเจ้าว่า พระเจ้า เธอไม่สามารถให้อภัยบุคคลคนนี้ได้ เธอไม่สามารถให้อภัยบุคคลคนนี้ได้ แต่ แล้วเธอ อยู่ๆก็ได้ยินข้อพระคัมภีร์ จากพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อห้าว่า และความหวังจะไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่ง เข้าสู่จิตใจของเรา โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่เราแล้ว เคอรีรู้สึกว่าพระเจ้าได้แตะต้องสัมผัสจิตใจของเธอ เธอรู้ว่าการให้อภัยของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่า ความโกรธแค้น และการไม่ให้อภัยของเธอ เธอได้ยินอีกครั้งหนึ่ง ถึงคำพูดสุดท้ายของน้องสาวที่ว่า ไม่มีหลุมใด ที่จะลึกกว่าความรักของพระเจ้า There is no pit so deep that God's love cannot is not deeper still. ความรักของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ ลึกกว่าความโกรธแค้น ของเธอ คารีเอื้อมมือ ไปจับมือของนายทหารคนนั้น พร้อมกับเรียกเขาว่า พี่น้องในความเชื่อ การให้อภัยของเคอรีนั้นได้กลายเป็น safe zone เพื่อถวายแก่พระเจ้าอย่างแท้จริง ขอเราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ชีวิตของข้าพระองค์ สำหรับพื้นที่ปลอดภัยมากมาย ที่ข้าพระองค์ได้มีโอกาสได้เข้าอยู่ พื้นที่ครอบครัวผู้คนมากมายที่พระองค์ ทรงประทานกับข้าพระองค์นั้น พระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์ขออภัย ในหลายๆครั้งข้าพระองค์นั้น เจ็บปวด ข้าพระองค์นั้น เผลอทำร้าย ผู้ที่รักข้าพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าการเป็นผู้รับฟังที่ดีนั้นยาก การให้อภัย ผู้ที่ทำร้ายข้าพระองค์นั้น ยากเหลือเกิน พระบิดาเจ้าข้าขอโปรดเสริมกำลังข้าพระองค์ทั้งหลาย แม้ว่าวันนี้ วินาทีนี้ ข้าพระองค์ยังไม่สามารถที่จะให้อภัยได้อย่างเต็มใจ ข้าพระองค์ยังไม่สามารถที่จะถอนรากขมขื่นได้ออกจากใจ แต่ขอพระองค์ทรงประทานความเมตตา ขอประทานความกล้าหาญ ที่ข้าพระองค์จะเปิดใจ เพื่อให้พระองค์เข้ามาเยียวยา รักษา และช่วยให้ข้าพระองค์สามารถที่จะก้าวเดินต่อไปได้ เพื่อให้ข้าพระองค์นั้นออกจากความ โศกเศร้าความเจ็บปวดได้ เพื่อที่ข้าพระองค์นั้นจะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย สำหรับคนรอบข้างเรา ขอพระองค์ทรงเมตตาให้ข้าพระองค์เหล่านั้น มีโอกาสจัดสรรเวลา สถานที่ เพื่อที่จะสามารถอยู่กับผู้คน ที่ข้าพระองค์รัก ใช้เวลาร่วมกัน เยียวยาซึ่งกันและกัน พระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานเผื่อผู้ที่กำลังประสบภัย จากน้ำท่วม หลายๆท่าน ยังไม่สามารถกลับคืนฟื้นสภาพปกติได้ ขอพระเจ้าประทานพื้นที่ปลอดภัยกับพวกเขา ที่จะมีโอกาสพักสงบจากความเหนื่อยล้า มีโอกาสรู้สึกปลอดภัยไม่ต้องกังวล ขอพระองค์ทรงประทานการฟื้นคืนโดยไว และขอพระองค์ทรงได้หนุนใจ ให้ข้าพระองค์หลายนั้นได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือแบ่งปัน กับแก่เขาเหล่านั้น พระบิดาเจ้าข้าในโลกนี้มีหลายพื้นที่ ที่ผู้คนต้องเผชิญกับภัยสงคราม แม้ว่าจะประเทศเพื่อนบ้านข้าพระองค์ หรือประเทศในโลกตะวันออกกลาง มีผู้คนหลายคนนั้นต้องเจ็บปวด ต้องสูญเสีย บุคคลในเป็นที่รัก สูญเสียที่อยู่อาศัย ต้องหลบซ่อนอย่างหวาดกลัว พระบิดาเจ้าข้าโปรดทรงเมตตาให้จะประทาน พื้นที่ปลอดภัยกับพวกเขาด้วย ทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ ข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อโลก ที่จะเห็นความรักของพระองค์มากยิ่งขึ้น ที่เป็นพื้นที่แห่งการให้อภัย และพื้นที่แห่งการรับฟังมากยิ่งขึ้น พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถิตกับ สังคมและชุมชนข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เราทุกคนนั้นได้เป็นเซฟโซนซึ่งกันและกัน ได้รับฟังกันและกันมากยิ่งขึ้น และได้มีโอกาสได้ให้อภัย ซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้น ข้าพระองค์อธิษฐานทูลขอฝากทุกสิ่งเหล่านี้ไว้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน